มาดู โปรแกรมฟรีนะครับ มาดูนะครับ เราจะข้ามหน้า Wi-Fi ไปเลยนะครับอ่ะ ต่อสายคอมพิวเตอร์นะครับ จะวางตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เปิดโปรแกรมตัวนี้มานะครับ Sum F W Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลด ง่ายๆครับ พิมพ์ตามนี้แล้วก็โหลดได้เลยครับ วิธีดาวน์โหลดมันง่ายมากนะครับ แล้วก็ ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อสายแล้ว driver ตัวนี้ต้องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมถอดครับ เห็นไหมครับ ถอดแล้วมันหายนะครับ พอต่อเข้าแล้ว เข้ามานะครับ อ่า อย่างนี้แสดงว่านะครับ อ่า ระบบ ยู เอส บี เนี่ยทำงานแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ทำการปลดเลยนะครับ คลิกเข้ามาที่ Samsung นะครับ อ่า ชัดนะครับ อ่า Samsung นะครับ อ่า ที่มือถือนะครับ กดย้อนกลับก่อนนะครับ กดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับนะครับ แล้วก็กดโทรฉุกเฉินนะครับ โทรฉุกเฉินแล้วก็ดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกอ่าดอกจันสี่เหลี่ยมนะดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าให้มือถืออยู่ในหน้านี้นะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับอ่าเลือกมาที่ Samsung นะครับ หัวข้อ Samsung นะครับ แล้วก็ Remove เอฟ อาร์ พี นะครับ อ่าตัวที่สองนะครับ คลิกไปเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นอะไร Android เก้า นะครับ สีแดงๆนี่ก็คือติดล็อก Gmail แน่นอนครับ จากนั้นมากดตรงนี้ครับ Identify นะครับ อ่า ที่มือถือนะครับ อ่ากดคลิกตรงนี้นะครับ อนุญาตในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการ remove นะครับ เอฟ อาร์ พี ของเรานะครับ อ่า อันนี้กำลัง remove นะครับ โอเคเนี่ยครับ remove วิ่งโอเคนะครับ จากนั้นมือถือก็จะทำการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ หรือบางเครื่องก็จะเข้าหน้าหลักเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูที่มือถือนะครับ ปิดปิดเลยครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะทำการปิดเครื่องแล้วก็เปิดมาใหม่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เป็น Samsung เอส แปด นะครับ Android เก้า นะครับ ก็ฝากไว้ครับ ใครที่อยากได้โปรแกรมฟรีอะไรก็ดาวน์โหลดนะครับ ใครที่สามใครที่ใช้งานไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ก็สามารถใช้งานเป็นแล้วครับ ขอบคุณครับ